อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ช่องสาระแน่ชาแนลนะคะ สมาค่ะ เช้านี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สมาก็เปิดไลน์นะคะ มาเจอว่าทางแอป ไลน์นะคะ ของ ลาซาด้า ค่ะ เขาได้มีการแจกคูปองส่วนลดนะคะ ของค่าน้ำค่าไฟค่ะ ซึ่งสมาก็มองเห็นว่านะคะ มันน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันกันค่ะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเก็บคูปองก่อนนะคะ ตรงนี้คือของสมาสมากดแล้วนะคะ มันก็เลยเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ เป็นคูปองอื่นนะคะ ซึ่งของเพื่อนๆถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ก็กดเก็บคูปองที่เกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟได้เลยนะคะ หลังจากเราเก็บเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะไปใช้กันค่ะ กดมาที่หน้าแรกนะคะ หน้าหลักนะคะ แล้วก็ไปที่เติมเงินและดีลอาหารค่ะ จากนั้นนะคะ ไปที่ปุ่มจ่ายบิลนะคะ เห็นตรงหมวดหมู่สินค้าใช่ไหมคะ มันจะมีเติมเงินมือถือจ่ายบิลอาหารตั๋วภาพยนตร์ค่ะ เราเลือกไปที่จ่ายบิลนะคะ จากนั้นนะคะเลือกค่าไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้สมาก็กำลังจะจ่ายค่าไฟฟ้านะคะ แล้วก็เลือกไปค่ะว่าของเราเป็นการไฟฟ้านครหลวงหรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ของสมาเนี่ยสมาเคยจ่ายแล้วนะคะ เขาก็เลยโชว์หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งถ้าของเพื่อนคนไหนนะคะ ยังไม่เคยมีค่ะ ก็ให้เพิ่มหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าไปก่อนนะคะ ซึ่งสามารถดูได้จากใบแจ้งค่าไฟฟ้านะคะ มันจะมีรายละเอียดอยู่นะคะ หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะ หลังจากเพิ่มเสร็จนะคะ เขาก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมาให้เรานะคะ ว่าชื่อผู้ใช้อะไรนะคะ ยอดเท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั้นกดชำระเงินค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราเลือกที่จะจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าผ่าน ลาซาด้า Wallet นะคะ โดยส่วนตัวนะคะ จะมาเลือกจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ จากนั้นค่ะ กรุณาระบุคูปองส่วนลดนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมใส่นะคะ โค้ดส่วนลดค่าไฟนะคะ ก็จะเป็น L Z D E A สี่สิบ July สองหนึ่ง ยืนยันค่ะ อ่า ทีนี้เขาก็จะโชว์รายละเอียดนะคะว่า ได้ใช้โค้ดส่วนลดนะคะ ส่วนลด สี่สิบ บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะว่าในบิลค่าไฟของเราตอนแรก เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทใช่ไหมคะ แล้วก็ลบไป สี่สิบ บาทค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะคะ กดสั่งซื้อค่ะ เรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ เราได้ชำระเงินค่าไฟเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ได้ส่วนลดจาก ลาซาด้า สี่สิบ บาทด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทราบข่าวสารดีๆนะคะ สิ่งดีๆมีประโยชน์ที่สมาจะนำมาแบ่งปันกันค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ